มาทำอะไรคะวันนี้
มาแอวกุ้งค่ะ
<laughs> เลยพามาทานร้านประจำนะคะ
ลาภปากอีกแล้วค่ะดิฉันนี่เกิดมามีเบอร์เหลือเกินนะคะ
โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเราทานอะไรกันบ้าง
บรรยากาศดีมากเลยอะร้านเนี้ยมาเรียนะคะ มาเรียไม่ใช่มาเลเรียนะคะ นี่มาเรียพิกัดอุ้ยพิกัดเรามาตามรอยทนายตั้มหรือเปล่า
ใช่ พิกัดเดียวกัน แต่ทนายตั้มอยู่ชั้นบน
ใช่แล้วเราจะต้องย้ายไปกินข้างบน
ไม่อะ <laughs> เดี๋ยวมีคดี
<laughs> เสือกเขาทุกเรื่อง <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวโชว์อาหารให้ดูนะคะไปกินอะไรกัน
ฮะคุณพี่ติ้งเขาไปรับโทรศัพท์นะคะ เดินไปรับโทรศัพท์ เอ๊ะเดินไปคุยโทรศัพท์ แต่ว่าเครื่องดื่มมาแล้ว พี่ติ้งก็สั่งน้ำฝรั่ง ฝรั่งสีชมพูด้วย นะคะ ส่วนโอก็สั่ง นี่ โมจิโต้ เนื่องจากเราเป็นเจ้าถิ่นนะคะ เราก็พาเขามาเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอย่างเอิร์ธ
นี่ เห็นไหมโอ
ไม่มีที่จะทำคอนเทนต์แล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วคุณคิดดูว่าฉันเป็นทนายเนี่ยฉันจะตีกับทนายฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าฉันใส่กางเกงนะคะมันก็จะถนัด
เหมือนทอมบอยอ่ะ
เหมือนถนัดในการอย่างนี้ดู เหมือนไหมเหมือนทำบอยเหรอ
แล้วมาทำคอนเทนต์กันในห้องน้ำเนี่ยนะ
ใช่ค่ะโอ้ยห้องน้ำสวยมากค่ะ
ห้องน้ำหอมมากสวยมาก
หอมกว่าห้องนอนฉันอีกอะเธอห้องน้ำแบบ
อ้าว ออกไปแล้ว ไปเลย
ไม่เอาแล้วนะนะมาถ่ายนะไปถ่ายเค้กดีกว่า
ถ่ายสิ
เค้กของป่วยเอ้ยไม่ใช่เค้ก
ถ่ายอยู่ <laughs>
มาดูเค้กกันนะคะเพื่อน
อ่ะนำไปเลยค่ะ
ๆฉันเป็น
คิดซะว่าเป็นบ้านคุณ
ค่ะงั้นฉันแก้ผ้าเลยได้ไหมคะ
นี่ถ้าจะตามรอยทนายชื่อดังนี่ต้องขึ้นไปบนนี้
ลองตามรอยทนายไหม
ไม่ <laughs> ไม่เอา อย่าไปตามรอยทนายแบบนั้น
What would you like? What อ่านเดี๋ยวภาษาถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ I want to and show you
อืม
the cake in here.
อืม
<laughs> So delicious.
เดี๋ยวโชว์อาหารด้วย เดี๋ยวโชว์อาหารด้วย เพราะว่าร้านอาหารจริงๆมันควรจะเป็นแบบไหน
Did eat croissant.
<laughs>
See, did eat white chocolate.
นี่มีไอ้นั่นด้วยที่ผิงชอบอ่ะ
ไหนไหนไหนมา
อะไรวะเขาเรียกอะไรมากะลองอ่ะ
This is มากะลอง
นู่นนู่นมากะลองซี่
ใส่ ใส่ใส่
นี่
เดอาต้องเป็นเดอาเพราะว่ามากะลองมันหลายอันเดอามากะลอง
ไอศติม
This ไอศครีม
<laughs> ไอศครีม
ไอ this is ไอศครีม You see
เค้กไอศครีมเหมือน กัน
so many things to eat here. You can choose whatever you want.
เออ เล่นตลกแล้ว
เอ้า
เออไม่มีองุ่นเลยนะเห็นไหม
อันนี้ This is avocado.
เออไม่มีองุ่น
ว้าย Mango คือทอดไผ่นี่ โอ้ whenever I see mango
มันไม่ใช่แก้วขมิ้นไม่ใช่เหรออันนั้นอ่ะ
it is not แก้วขมิ้น but it similar this one. See here. See the shape.
That look like her shape.
The shape of mangoes a little bit similar to her face.
ช่วยไป
ไป We go there.
ไปเลยค่ะเชิญค่ะ
We are hungry. We want to eat.
เชิญ ค่ะ หิวแล้ว
Why pizza come already? You see the pizza. ป้าดสวัสดี
อ่ะ อาหารมาแล้วอาหาร
นี่นี่
มา
I want to show you the pizza.
อืม
Look so yummy.
อืม
And this is a prawn.
จริงๆเขาได้ตั้งสี่หน้านะพี่ติ้งสั่งหน้าเดียว แล้วก็อาหารประจำของดิฉันดิฉันชอบกินอันนี้ เอาเลยค่ะ น้ำฝรั่งนะคะ
นี่เห็นปะ นะ
เดี๋ยวมีมาอีก
Time to eat.
<laughs> ตูอิน
It's time to eat.
เออ
Okay, bye bye, see you later. เอายัง And I want to recommend this drink. Feel like we have แบบฝรั่งนะ flavor เนี่ยนี่นะ อันนี้นะ Oh my God.
มันฝรั่งสีชมพูไง
Oh, the taste is like unbelievable taste.
ทำไมอ่ะ
But I can't accept it because it's 95 baht. <laughs>
อ่า
Oh, the food coming นะ
อันนี้อาหารแนะนำอ๋อตอนแรกพี่คงนึกว่าเป็นเอฝรั่งสีเขียวละมั้ง กลายเป็นฝรั่งสีชมพูไง จ้า
บ่เป็นหยังกินได้เบิด I can eat everything here because I like it. อะแล้วเคี้ยวบดๆๆในปากอะแล้วมันไม่เย็นไงเข้าใจว่า
อ๋อเหรอ
คือกินแล้วน้ำมันจุซี่แต่มันไม่เย็น
เพียวไปใช่ไหม
เออ มันแบบโหแมง
แต่โมจิโต้อร่อย อ๋อ
ใช่ไหม เหมือนไหม
ฝรั่งไม่ใส่อะไรเลยไง
เออ
ไม่น้ำตาลไม่อะไรจักอย่าง เอามาเพิ่มค่ะ
ค่ะ
อันนี้ของคุณค่ะ
แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอนี่ไง
เออถ่ายอยู่
เอานี่เด้
ถ่ายอยู่ไหม
เบื่อปลาแซลมอนแล้วค่ะ
อันนี้ เมนูของคุณ
It's my
เอา ว้าวไหม
อหย่างนี้เนื้อบ่
เนื้อ
เออเอาเลยเอาเลยสลัดเนื้อ
กินเนื้อ
เป็นจังหวัดใดค่ะ
<laughs>
โอ้ใกล้ๆกันอยู่หนองคาย
โอ้ <laughs> อันนี้ของโอสั่งมาเนื้อเพราะว่าพี่ติ้งไม่ทานเนื้อ
อุบลแหงคักไปไกลๆเลยคนละทางเลย
พี่ติ้งไม่ทานเนื้อแต่โอทานเนื้อ
ไม่ทานเนื้อค่ะ
อ่า
แต่เวลาเมานี่เขาต้มซุปเนื้อก็กินน้ำของเขานะหูบนี่ฉันก็หูบน้ำอยู่นะคะ เมามาดิฉันก็แยกไม่ออกแล้วอันไหนเนื้ออันไหนหมู
โอเค ดิฉันขอเวลา
โอเคขออนุญาต
กินกันนะคะ
เกลียดกูเหรอกูก็กินดีอยู่ดีมีความสุข กินอิ่มนอนหลับไม่เหมือนมึงอีเก๋
<laughs> เกลียดกูก็เกลียดไปค่ะ
หมาแข
เกลียดไปโลด
เกลียดไปเด้อยิ่งเกลียดยิ่งกินเนี่ยมึงเห็นไหมนี่กินสองคนนะเนี่ยกินกับป้นเลย โอ้ยร้านนี้มีแครอทเด้อแต่อันทอนี่เบิร์ดนี่บ่มีเลยอ่ะ
อันเล็กๆเขาเรียก baby carrot
เฮ็ดจังไดดีนี่เรา complain ดีไหมร้านนี้แปลกนะไม่มีแครอทเลยมีแค่นี้เอง
แครอทน้อยไป แครอทน้อย
เดี๋ยวนี้ชินละ
<laughs> baby carrot อร่อยหวาน เป็นไงคะ
แหลกหมดทุกอย่างค่ะนี่เหลือ3ตอน
เหลือ3ตอนห่อไปด้วย
หอมกินด้วยกำลังจะไปดูหนังกันค่ะวันนี้เดทกันสาวๆ
จะไปดู ฉันพาเขาไปเดทค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาว่าเขาเป็นอีหีแห้งอีกไม่ได้
ได้ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ฉันจะ พาเขาไปเดทนะคะ
Juicy Pussy นะ Juicy Pussy you know that นะคะ เราจะพูดภาษาอังกฤษต่อไป
เดี๋ยวฉันจะพาเขาไปทำให้ฉ่ำเลยนะคะ
ถ้าเกิดต่อไปได้พูดภาษาอังกฤษแล้วเป็นแบบนี้ทำไงวะเนี่ยคนฟังอ่ะเขาจะขำเนาะ I would like to order some food <laughs>
<laughs> โอเค โอเค
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดิฉันน่ะ
มาสวัสดีเลยล่ะคะ จะไปแล้วค่ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งไงสวัสดีปลาสวัสดีนก สวัสดีแสงแดดนะคะดิฉันจะไปเดทกันต่อนะคะ
เพิ่งจะมีโอกาสได้พาพี่ติ้งมาที่นี่นะคะ ปกติดิฉันมาบ่อยแล้ว
ดิฉันปกติก็กินพิซซ่าฮัทค่ะหรือไม่ก็ พิซซ่าแถวบ้านนะคะพิซซ่า ชิ้นละ59 บาทวันนี้ก็ไฮโซกิ๊บเก๋อยู่ในก้านนิดนึงนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวรอเขาเอา
เอากังห่มมากางให้
แมน เพราะมันฮ้อนค่ะ
โอ้ย
เขาจะต้องมีกลางให้ตลอด
พาด ขนาดวันนี้วันธรรมดาเนี่ยคนยังเยอะเลยเนาะเธอ
นี่ถือว่าน้อยนะ น้อยมาก
เหรอ อิ่มจังนะคะดิฉันสโลแกนเดิมนะคะอิ่มจังตังอยู่ครบนะคะ <laughs> บายอ๋อนี่ไงมาละ
ไม่ได้นะคะ
มี service
เพราะว่าดิฉัน
เป็นเฟ่
กลัวที่สุดคือ
โทรเป็นเฟ่
ฝ้า เพราะว่ารักษาไม่หาย เอ้า
เอ้าห่วย
นู่นเขาไปรับคนนู้น โอ้ มารับพี่ มาพี่ มาพี่
มาแม่มาแม่ อุ๊ยตายเธอรถมารับเราละสีส้ม
โอ้เขานั่งไม่ไหวอะเหนื่อย
ไม่เอาอะเมื่อย
แค่นั่งก็เหนื่อยแล้ว เอาไงจอดที่รถพิการด้วย
ไหน
<laughs> นี่ไง
ใครอ่ะใครพิการเราเหรออ้าว
นู่น
ปักหานี่คือพิการอุ้ยปักหาว่าถ้าฉันจะโดนสูงไหมคะ อ้าว แล้วดูดิทุกคนก็จะบากเมินเราเห็นเรียก พอมีเฟอร์รารี่มา
ไม่หรอกเขามี <laughs> คนต้องไปรับก่อนไง อุ้ยไม่เป็นไรหรอกไปไปเถอะ พานางมานางก็จะคุยแต่ธุรกิจร้อยล้าน พามาเดทนะคะ เนื่องจากเหลือเวลาเยอะ
โอ้โหเลิศนะเธอ
เฉาก๊วยเดี๋ยวเราไปกินกันสองคน
ฉวยเก้าได้เลยค่ะ
แล้วก็อันนี้
นี่แหละในการเดทของเรานะคะเราก็จะเดทแบบสมบูรณ์แบบนะคะ จะกินแล้วก็จะแหลกนะคะ
อยากกินโนสทีเหมือนกันแต่ว่าน่าจะไม่ไหว
อ่ะโอเค
ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
จ้ะ บาย
เชิญเลยค่ะวันนี้
วิถี VIP ค่ะ
ฉันพาคู่เดทมา นั่งรอก่อนนะคะ
วิถีของ ชนชั้น ที่มันไม่ใช่ชนทานนะคะ ชนชั้นอย่างเรา นี่ค่ะ
นั่งไปค่ะ
เป็นไงคะ
สบายๆนะคะชิวๆ
ได้ไหมเหมาะไหม
เหมาะค่ะวันนี้ฉ่ำแน่ค่ะ อีไม่แอ้งอีกต่อไป อีอุ่นอะแอ้งอีกออไอ
จูซี่ เอ้า
<laughs> ได้เวลาพักผ่อนหลังจากกินมาแล้วอิ่มๆ
ตั้งเป้าค่ะดูท่านะ
นั่งรอเวลานะคะ
ง่วงหลับก่อนนะ
รอน้องเขาเอา ของว่างมาให้กิน ดูบรรยากาศไปนะคะเพื่อนๆ ดิฉันก็มีความเป็นห่วง คุณพี่ของดิฉันว่าเขาจะ หีแอ้ง ไปไหนไม่สะดวกสบาย เพราะว่ามันแห้ง <laughs> เวลาเดินแล้วมันจะร่วง
เศร้าไรเด้อซื้อ นอนดู
ดูบรรยากาศไปก่อนค่ะ
เนี่ยฝรั่งผัวเมียคู่เนี้ยเห็นไหมเขาทำ มีฝรั่งสองผัวเมียเนี่ยเขาฝรั่งกับคนไหนทำสวนเนี่ยดูดิ
ทำสวนเหรอ
ของเขาอะ
มาแล้ว
ดิฉันรักธรรมชาติค่ะดิฉันดูหมาดูแมวดูนู่นดูนี่อย่างเงี้ย
<laughs>
ดิฉันไม่เคยกวนไงใจใครเลยนะคะดิฉันเป็นคนดีนะคะดิฉันเป็นคนกลัวคนค่ะ ย่านได้สือ
เอา นี่ก็เช็ดมือไปนะคะ ไม่ได้ถ่ายหน้าค่ะ Welcome drink มาแล้ว พี่อยากกินสตรอเบอรี่แกะให้หน่อย
แกงแกง
แกะ แกะแกะได้ค่ะ มือไม่ว่าง
โอเค
Welcome drink มีสตรอเบอรี่ให้กินด้วย
อ่ะ
นี่อะไรวะ
ลูกเกด
เออ ลูกเกดสีเหลือง
ถ้าแถวบ้านดิฉันก็จะมีไม้ในอีขามคั่วค่ะ
กินไหวไหมในตายกู
เคี้ยวไปแควฮักพอดีละโซเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้น้ำอะไรคะอะไร
นี่ฉันเชอรี่ ขององุ่นไงของพี่
ไม่อันนี้ ที่มาเอา welcome drink
Welcome drink มันคือ มันเป็นอิตาเลียนโซดา
อ๋ออิตาเลียนโซดาโอเคขอบคุณนะคะ
อ๋อ ทาร์ตแอปเปิล
อันนี้
กับทาร์ตช็อกโกแลตคุณสั่งช็อกโกแลตดิฉันสั่งแอปเปิล
ใช่ นี่มานี่
โอเคค่ะ
กินละเห็นไหม
ตายห่า เพื่อนๆอย่าลืมนะดิฉัน
ไดเอทอยู่
แอบ เอาโคอิเตะเข้ามา <laughs> เดี๋ยวไปกิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินข้างใน ไม่ก็ฉันจะกิน <laughs> ฉันอยากกินโคอิเตะ
กินนี่แหละ อร่อย อันนี้อร่อยอิตาเลียนโซดาอร่อยมากเลย น่าจะดูดีมีชาติตระกูลมากเลยค่ะ มีแต่เราสองคนนะคะอโลนกันสองคน เธออย่ามาแอบจก กีฉันนะเข้าไปข้างในนะมันมืดๆอ่ะ
นี่นะคะ เหยียดนอนได้เลยค่ะ
ปกตินะคะดิฉันดูหนังกลางแปลงที่บ้าน หนังขายยาโรงหนังขายยาแล้วรู้สึกมันเหมือน จะได้เป็นเจ้าของโรงหนังนะคะ
คุณสามารถเหยียดนอนได้เลยค่ะ
ที่เดียว
คู่นี้นะคะ
เห็นไม่ได้มีการจับมันนี่อู้น่าจะเป็นเบาะนี่นี่เบาะนวดอันเนี้ย ความรู้สึกฉันรู้สึก
มีผ้าห่มให้ด้วยเดี๋ยวมีผ้าห่มมาเสิร์ฟนะคะ
ใช่
และนี่นะคะที่ที่ฉันขาดไม่ได้โคอิเตะค่ะที่ฉันแอบออกมากินค่ะ
ใช่ มีที่ชาร์จแบตด้วย หรูหราหมาเห่ามากเลย หน้าที่แห่งนี้ยังมีแรงคอย
นะคะขยับแล้วนะคะตอนนี้ ถอดรองเท้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาเอาผ้าห่มมาเสิร์ฟให้ โคอิเตะของฉันสำคัญที่สุด กระเป๋า ชาแนล ทิ้งแม่งไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่หายไปไหน
อย่างอื่นไม่เป็นไรชาแนลหายช่างมันขอให้มีถุงกระดาษกัน
ขอให้กูยังมีโคอิเตะ
เออตอนแรก
เฉาก๊วยโคอิเตะ
โอ้ ตอนแรกนะโอ้โห มาเอ้าทำไมมีชาแนลแลกกันเท่ากับสองอย่างในชีวิต ขอโคอีกหนึ่ง
ได้ถอดรองเท้านะคะได้ถอดรองเท้าก็ happy แล้ว วางชาแนลวางช่างแม่มันเพราะว่าดิฉัน นี่
ไม่สนละ
ไม่สนอะไร
เธอฉันต้องใส่ safety belt หรือเปล่า ไม่มีเนาะ
ชา โคอิเตะของดิฉัน นะคะ นี่นะคะ เฉาก๊ ไว้ เอ้า นี่ขนมเอามายัดไว้ตรงนี้สู
เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนสิ
เดี๋ยวจะลืมเอากลับบ้าน
ไม่ลืม เอานี่อ่ะเอาไว้เลยเอาไว้ในนั้นให้หมดเลยเดี๋ยวไปเอาของทีเดียวเลย ก็ต้องแยกกับเธอที่รถอยู่
คุณคะช่วยหยิบถุงลงก่อนได้ไหมคะดิฉันจะวาง เฉาก๊วย
อันนี้เอาไว้ในนี้
เฉาก๊วยโคอิเตะ โอเคนะคะ
เดี๋ยวเขาก็มาเห็นนะ เนี่ย
เห็นไม่เป็นไรหรอกเข้ามาแล้ว ดิฉันจัดการกับโคอิเตะแล้วนะคะราดนมเรียบร้อย <laughs> พี่ติงก็ไม่สนใจ
ไม่คุณชอบกิน
แต่ดิฉันจะกิน เดี๋ยวเขาก็เอาน้ำมาเสิร์ฟอีกนะ
Just another man
นางสบายแล้วนะคะนางได้ผ้าห่มแล้วก็หมอนแล้ว
for a trophy.
<laughs>
Just like our father.
ดิฉันก็ได้แล้ว แล้วก็กินเฉาก๊วยหมดแล้วด้วย
And